สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุดินลัคนาธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะวันนี้นะคะเรามาทำหัวข้อแรนดอมจะมีใครกลับมาขอคืนดีในเร็วๆนี้ไหมขอบคุณนะคะทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่และสำหรับเพื่อนๆคนใดสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวได้ผ่านช่องทางภายใต้คลิปนี้ขอฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะชื่อโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี30วันหากเพื่อนๆชอบประทับใจสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะเอาละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ หัวข้อแรนดอมจะมีใครกลับมาขอคืนดีในเร็วๆนี้ไหมเพื่อนๆจะยึดโยงแบบ ราศีลัคนาตามโหราศาสตร์ไทยหรือว่ายึดแบบตะวันตกเอาที่เพื่อนๆสะดวกสบายใจนะคะดูดวงนะดูลัคนาเป็นหลักแล้วเราก็ดูราศีประกอบนะคะ ธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ แรนดอมนะคะมาดูซิว่าจะมีใครกลับมาขอคืนดีในเร็วๆนี้ไหมธาตุดินจะมีใครกลับมาขอคืนดีในเร็วๆนี้ไหม จะมีใครกลับมาขอคืนดีกับคุณในเร็วๆนี้ไหม ราชาเหรียญ6ไม้6ไม้มีไหม มีไหม9ดาบ3ดาบ มีไพ่ Hierophant จะมีใครกลับมาขอคืนดีกับคุณในเร็วๆนี้ไหมอะ มันเป็นอดีตเก่าๆที่คุณยังรู้สึกเจ็บปวดที่คุณยังนึกถึงอยู่นะคะแล้วตัวคุณเองก็พยายามใช้ชีวิตประจำวันของคุณ ในแบบเดิม ตอนที่เรายังไม่มีเขาบางคนอาจจะเพิ่งเลิกลาความสัมพันธ์มาหรือเปล่า ก็อาจจะยังแบบไม่ได้เยียวยาจิตใจอะไรตัวเองมากบางคนถึงขนาดแบบต้องเอาธรรมะเข้ามาช่วยเลย คือตอนนี้กวางมองว่าอาจจะเป็นลักษณะแบบต่างคนต่างอยู่นะต่างคนต่างต้องไปฟื้นฟูจิตใจของตัวเองก็อาจจะยังไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารอะไรกันในช่วงนี้นะคะ มันเหมือนเพิ่งเป็นแผลใหม่ๆเลยอะธาตุดินเดี๋ยวขอดู3ดาบสิ9ไม้เท้าแต่ยังมี ความรู้สึกเชื่อมโยงกันยังนึกถึงกันยังนึกถึงอดีตเก่าๆมันเป็นความผูกพันความคุ้นเคยความเคยชินนะคะ6ดาบ แต่ก็ต้อง move on ให้ได้อะ ต้องยอมรับความจริงแล้วก็อยู่กับความเปราะบางคือตัวธาตุดินเองอะคุณพยายามที่จะดู เหมือนตัวเองเข้มแข็งนะจากภายนอกจากรูปลักษณ์หรือเวลาที่คุณเข้าสมาคมไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะแยกประเด็นออกนะเรื่องไหนเรื่องส่วนตัวเรื่องไหนเรื่องงานหรือเราจะต้องมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรเราก็สามารถที่จะทำได้นะคะในแบบที่เราไม่เอาความเศร้าความเสียใจในเรื่องของ ความรักการอกหักอะมาส่งผลกระทบอะไรต่อหน้าที่การงานของเรา ก็แสดงว่าคุณจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้ดีแต่คือในลึกๆในจิตใจของคุณมันก็ยังมีความเปราะบางอยู่นะคะกับอดีตที่เพิ่งผ่านมาได้ไม่นาน ดูซิว่า มีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาคุณไหมธาตุดิน มีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาธาตุดินไหมคะ มีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาธาตุดินไหมเอ่ย 7เหรียญ มีโอกาสกลับมาอยู่นะ เหมือนเขาก็ยัง move on จากคุณจริงๆไม่ได้ แค่ยังมี การเคลื่อนไหว เงียบๆ หรือการสอดส่องคุณอยู่เงียบๆ มันเป็นไพ่6ถ้วยด้วยอะ คือเขามีแพลนที่จะกลับมาอยู่แล้วนะคะ แต่เพียงแค่ว่าเขายังไม่ได้เริ่มที่จะลงมือทำอะไรในช่วงนี้ ถามว่าในความรู้สึกเขาอยากกลับมาไหม อยากกลับมานะ ยังรู้สึกเสียดาย อาจจะเสียดายเวลาที่คบกันมานาน หรือเสียดายการทุ่มเทอะไรบางอย่าง หรือเสียดายอะไรสักสิ่งสักอย่างที่เกี่ยวกับตัวคุณ ที่เขายังมองคุณในแง่มุมดีๆอยู่อะ แต่มันอาจจะไม่ใช่จังหวะตอนนี้ที่เขาจะกลับมานะ แต่มีไพ่1ไม้เท้าเข้ามา มีโอกาสกลับมา เขาจะกลับมาในช่วงไหนอะ ในช่วงที่คุณลำบาก หรือเขาลำบาก <chuckles> หรือยังไง เดี๋ยวนะ เด็กถ้วย เขาจะกลับมาในช่วงที่เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถแก้ปัญหาชีวิตของเขาได้อะ อาจจะต้องมีคุณคอยส่งเสริม คอยเกื้อกูล เกื้อหนุนเขา แสดงว่าความสัมพันธ์เนี้ยธาตุดินเองคุณอาจจะเป็นผลประโยชน์อะไรสักสิ่งสักอย่าง ในชีวิตของเขา เขาอาจจะมองเห็นคุณเป็นคนสำคัญในบางด้านเท่านั้น แต่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต เหมือนถ้าเขาขาด สิ่งใดและเขารู้สึกว่าคุณสามารถเติมเต็มสิ่งนั้นให้เขาได้ เพราะที่ผ่านมาเหมือนเขาเคยได้ นั่นแหละค่ะ เขาก็อาจจะกลับมา อยากได้ในสิ่งที่คุณเองเคยให้เขามาเสมอ จะมีการกลับมาในช่วงที่ มันมีความต้องการอะไรจากเขาอะเนี่ยจะเป็นการติดต่อทางสื่อโซเชียลก็ได้นะธาตุดิน เอาเป็นว่าการกลับมาของเขามันมีจุดประสงค์ก็แล้วกันนะ มันไม่ใช่เป็นการกลับมาเพราะ รู้สึกคิดถึง หรือรู้สึกแบบอยากจะมาสานต่อความสัมพันธ์ให้มันสมบูรณ์ไม่ใช่ มันมีจุดประสงค์นะคะ เพื่อตัวเขาเอง โอเค ทีนี้เรามาดูซิว่าเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกยังไงกับธาตุดิน ลึกๆเขารู้สึกยังไงกับคุณ 4ถ้วย ลึกๆเขารู้สึกยังไงกับคุณเหรอ 10ถ้วย เขาต้องการอยากให้คุณสนอง need อะไรบางอย่างในตัวเขาได้ หรือเขาอาจจะอยากให้คุณเปลี่ยนอะไรเพื่อเขาก็ได้ เพื่อความสุขของตัวเขา หรืออาจจะ คือเขาอาจจะคิดไปเองว่า ถ้าหากว่าคุณปรับเปลี่ยนตรงนี้นะ คุณเปลี่ยนให้เขาตรงนี้ เราจะมีความสุขไปด้วยกัน เราจะเติบโตไปด้วยกัน เขาก็อาจจะอยากให้คุณทำในแบบที่เขาต้องการ ซึ่งเขาก็อาจจะมีเจตนาที่ดีกับธาตุดินจริงๆนะคะ แต่สำหรับธาตุดินคุณอาจจะมองว่ามันกดดันไปไหม มันไม่ balance หรือเปล่า มันดูเหมือน เขาต้องการเพียงฝ่ายเดียว หรือให้เราพยายามทำอะไรเพียงฝ่ายเดียวเพื่อเขาหรือเปล่า นะคะ ลึกๆเขารู้สึกยังไง เขาอยากมีอนาคตไปกับคุณนะ อยากสร้างอนาคตไปกับคุณเนี่ยเห็นเปล่าแต่เขาจะเอาตัวเขาเป็นศูนย์กลางจักรวาลมากเกินไปหรือเปล่า The World ราชินีไม้เท้า เขาอยากให้คุณเป็นในแบบที่เขาต้องการเท่านั้น เขาอาจจะเป็นคนที่เคร่งเครียดซีเรียสเชิงวิชาการอะไรของเขามากเกินไปนะจนมองข้ามความรู้สึกของคุณไปว่าคุณ happy หรือเปล่าที่จะทำเพื่อเขาอะมันก็อาจจะเป็นเส้นทางความสัมพันธ์ที่ ไปด้วยกันไม่ได้เพราะมันจะมีอยู่คนเดียวที่มีความสุขกับความสัมพันธ์นี้แต่อีกคนเหมือนจะต้องแบกอะไรไว้ทั้งใบก็ไม่รู้อะแบกโลกของเขาไว้ทั้งใบและโลกของคุณล่ะ อะไรทำนองนี้หรือเปล่า The World นะคะมีไพ่1ดาบเห็นเปล่า กดดันจริงๆด้วยบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องครอบครัวครอบครัวเขาครอบครัวคุณก็ได้นะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเนี่ยจนสุดท้ายแล้วอะมันก็เป็นการเดินหันหลังออกไปจากความสัมพันธ์นี้อะ จริงๆคุณทั้งคู่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังรักกันอยู่นะในการที่คุณกับเขาเลิกกันในวันนั้นน่ะ เลิกกันทั้งๆที่ยังรักแต่ก็ต้องยอมรับความจริงว่ามันไปด้วยกันไม่ได้อะมันทุกข์ด้วยกันทั้งคู่มันรู้สึกแย่ด้วยกันทั้งคู่ถึงจะรักกันแค่ไหนนะคะ แต่มันมีเหตุผลที่มันสุดมือสอยก็ต้องปล่อยกันไป รั้งกันไว้มันก็มีแต่ทำให้เจ็บ ทั้งคู่ด้วยกันเปล่าๆ เรามาดูซิว่าเขาคิดถึงเราบ้างไหม เขาคิดถึงเราบ้างไหมตอนเนี้ยธาตุดิน เขาคิดถึงธาตุดินบ้างไหมคะ8ดาบนะก็ยังเก็บคุณเอาไว้ในส่วนลึก คิดถึงไหมพยายามจะไปโฟกัสสิ่งอื่น พยายามจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้คุ้นชิน กับการเริ่มต้นใหม่ตรงนั้นเขาอาจจะชินกับการมีคุณนะคะแต่ตอนนี้เขาพยายามที่จะขับเคลื่อนตัวเองด้วยกำลังใจนะคะหรือการไปทำอะไรในแบบที่เขารู้สึกว่าไม่ต้องจมดิ่งคิดถึงคุณมากนะเขาน่าจะโฟกัสแค่ตัวเขาเองนะตอนเนี้ย เนี่ยอัศวินเหรียญแล้วก็เป็นไพ่4ดาบ คิดถึงคุณไหมอาจจะ มีความรู้สึกเข้ามาบ้างนะคะแต่มันก็เป็นความรู้สึกที่เขาไม่ได้อยากคิดต่ออะไรนะมันเป็นความรู้สึกที่เขาอยากหยุดพักความคิดนั้นไปเลยอะค่ะ4ดาบ ดูซิ4ดาบเนี่ยเห็นไหม3ไม้เท้าเหมือนเขาพยายามจะทำตัวเองให้ยุ่งๆด้วยนะ พยายามที่จะทำตัวเองไม่ให้ว่างคิดถึงคุณพอคิดถึงคุณทีไรเหมือนเขารู้สึกอยากจะกลับไปหาคุณทุกครั้งธาตุดิน เขาคิดเรื่องของเราเยอะมากคุณกับเขามีความผูกพันเยอะมากแล้วตอนนี้เขาพยายามที่จะ ไปทำสิ่งอื่นให้มันเคยชินกับการมีคุณ ไม่งั้นน่ะเขาจะจมแต่การอยากจะกลับมาหาคุณเนี่ยเขาเองก็อยากเยียวยารักษาจิตใจของเขาเหมือนกันเอาเป็นว่าตอนนี้เขาก็ยังมีใจให้กับคุณนะคะยังแบบไม่ได้ตัดขาดความสัมพันธ์หรือตัดเยื่อใยอะไรแต่เขาพยายามที่จะไม่กลับมาแล้วมากกว่านะพยายามที่จะ move on ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการเพราะเขาอาจจะมองว่าคุณอาจจะไม่ใช่ สิ่งที่เติมเต็มให้เขาในทุกๆเรื่อง แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเขาขาดส่วนใดแล้วคุณเคยเติมเต็มให้เขาได้ เขาอาจจะกลับมาเพื่อจุดประสงค์ใดจุดประสงค์หนึ่งเท่านั้นนะธาตุดิน ตรงนี้คุณอาจจะต้องระวังไว้ด้วยนะคะ มาดูซิว่า เขารู้สึกผิดกับเราบ้างไหมธาตุดิน เขารู้สึกผิดกับเราบ้างไหมธาตุดิน ราชาไม้เท้า เขารู้สึกผิดกับเราบ้างไหม น่าจะไม่รู้สึกผิดอะไรนะ เดี๋ยวนะ The Moon 5ดาบ เขารู้สึกผิดอะไรไหม เขามองเห็นความผิดพลาดในความสัมพันธ์นี้มากกว่า ที่จะรู้สึกผิดกับคุณโดยตรงนะคะ มันอาจจะมี ความแตกต่างในข้อเสียที่เราไม่ชอบด้วยกันทั้งคู่ไหม มันก็เลยไม่ได้เป็นการรู้สึกผิดอะไร หรือเขาจะต้องรู้สึกผิดอะไรมากกับคุณอะ 5ดาบอะ เพราะว่าต่างคนต่างอาจจะมีข้อเสียในมุมที่เคยทำให้กันและกันเสียใจไหม อย่างเช่นคุณก็เคยทำเขาเสียใจ เขาก็เคยทำคุณเสียใจเช่นเดียวกันนะคะ เขาก็เลยอาจจะแบบไม่ได้รู้สึกติดค้างอะไรกับความสัมพันธ์นี้ในแง่มุมของความรู้สึกผิด แล้วตัวธาตุดินล่ะ ตัวธาตุดินเองอะ คุณรู้สึกผิดอะไรกับเขาไหมธาตุดิน มาดูซิว่าแล้วตัวคุณเองอะ คุณรู้สึกผิดอะไรกับเขาไหมคะธาตุดิน ตัวคุณเองรู้สึกผิดอะไรกับเขาไหมเอ่ย 1เหรียญ 7ดาบ 7ถ้วย 10ดาบ ไม่นะ คุณเองก็ไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเช่นเดียวกัน คุณก็มีความรู้สึกเจ็บปวดเหมือนโดนทำร้ายเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมถึงบอกว่ามันอาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรระหว่างคุณกับเขาอะที่ทำใส่ซึ่งกันและกันอะมันเป็นไพ่ของความเจ็บปวดหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบ toxic อะต่างคนต่างอยากเอาชนะไหมอะมันก็เลยเหมือนจะไม่มีใครแพ้ใครเลยไหม เราก็รู้สึกเจ็บปวดกับการกระทำของเขาซึ่งเขาก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันอย่างเงี้ย ที่คุณ ไม่ใช่ในแบบที่เขาต้องการอย่างเงี้ยรู้สึกผิดหวังอะต่างคนต่างผิดหวังอะค่ะมันไม่ใช่เป็นการรู้สึกผิดอะไร ทำไมคุณถึงเจ็บปวดกับเขาอุ๊ยธาตุดินโทษทีทำไมคุณถึงรู้สึกเจ็บปวดกับเขาคะ ธาตุดินทำไมคุณถึงรู้สึกเจ็บปวดกับเขา เพราะคุณรักเขามากนะเนี่ยทุ่มเทแล้วก็เหมือนคิดวางแผนสร้างอนาคตร่วมกันเก็บเงินร่วมกันหรือทำอะไรร่วมกันเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยมันเหมือนผ่านอะไรกันมาเยอะแต่ว่าในการที่คุณให้ความร่วมมือกันอาจจะมีความเป็น partner กันด้วย นะคะการที่คุณให้ความร่วมมือกันมันอาจจะมีความไม่ชัดเจนอะไรไหมมันอาจจะเหมือนเป็นการเข้าใจผิดว่าเอาเปรียบอะไรกันไหมอะ5ถ้วยเนี่ยเห็นเปล่า มันเป็นเรื่องของการทุ่มเทด้วยธาตุดินคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้มากด้วยความรัก นะคะ แล้วคุณก็รู้สึกผิดหวังมันไม่ใช่ความรู้สึกผิดอะไร มาดูซิว่าถ้ามีการกลับมาจริงๆอะคุณกับเขาจะสามารถ สานความสัมพันธ์ไปต่อให้ดีกว่านี้ได้ไหม ถ้ามีการกลับมาจริงๆนะคะ คุณกับเขาจะสามารถสานความสัมพันธ์ให้ไปต่อ ได้ไหม5ไม้โอ้โฮ5ไม้มาเลยมันน่าจะยากแล้วล่ะมันเป็นเรื่องของความไม่ไว้ใจกันแล้วอะ เราจะตะขิดตะขวนใจกัน ได้ไหมไม่น่าจะ work แล้วนะกวางมองว่ายากอะเหมือนถ้าคุณจะกลับมาสานความสัมพันธ์กันจริงอะ คุณต้องปรับอะไรกันเยอะเลยแล้วมันจะเหนื่อยมากๆแล้วเรื่องของความเชื่อถือความไว้ใจความเชื่อใจมันเหมือนไม่ค่อยมีแล้วไหม มันไม่มีแล้วอะค่ะมันยังอยู่ ในความรู้สึกที่แย่ในความรู้สึกที่มันไม่ได้มั่นคงอะไรเลยกับความสัมพันธ์เนี้ย ถ้านั้นน่ะถ้ากลับมานะคะมันก็จะเป็นบทเรียนซ้ำๆบทเรียนเดิมๆอะค่ะที่ตอกย้ำความรู้สึกกันให้เจ็บปวดมากกว่า มันเหมือนเป็นการอยากเอาชนะกันไหมอะกวางมองว่ามันไม่ได้เป็นความรักอะไรเลยนะมันเหมือนเป็นความรักแบบเหมือนเข้ามาเป็น partner กันเฉยๆอะเป็นหุ้นส่วนชีวิตหุ้นส่วนผลประโยชน์ยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็อาจจะมีการเอานู่นเอานี่มาเปรียบเทียบกัน นะเหมือนเป็นการแข่งขันเคยเห็นคู่รักที่แข่งขันกันไหม หรือคู่รักในลักษณะแบบกดดันซึ่งกันและกันอะอารมณ์ประมาณนั้น หรือมันเป็นความสัมพันธ์นี้ที่ไม่ได้ค่อยสนับสนุนกันเท่าไหร่หรือถ้ามันมีการสนับสนุนอะไรจริงๆอะมันจะต้องเป็นการแลกเปลี่ยนเพื่อผลประโยชน์อะไรบางอย่างเยอะ เยอะมากกว่าที่จะเข้าใจกันจริงๆ มาดู action ของเขาหน่อย มาดูซิว่าหลังจากนี้เขาจะ action ยังไงกับธาตุดิน เขาจะ action ยังไงกับธาตุดินคะ หลังจากนี้จะ action ยังไงกับธาตุดิน ราชินีเหรียญ เขาจะ action ยังไงกับธาตุดินสี่เหรียญ Tower นะคะ Tower ถ้าจะมีการ action เหรอ กวางมองว่ามันจะเป็นการกลับมาแบบปุบปับฉับพลันน่ะ Hermit เขาก็ไม่ใช่ว่าจะ action อะไรง่ายๆเหมือนกัน ถ้าเขากลับมาเขาจะวางแผนมาอย่างดี มันไม่ใช่การกลับมาแบบรู้สึกคิดถึงลืมเธอไม่ได้ มันไม่ใช่แบบนั้น เขาก็มีอีโก้เหมือนกัน มันอาจจะเป็นการกลับมาโดยการที่เขาเชื่อมโยงธุระอะไรบางอย่าง ถ้าคุณยังมีธุระอะไรที่ยังต้องติดต่อเขานั่นแหละค่ะ เขาก็จะใช้ตรงนั้นเป็นสะพาน ในการเข้าหาคุณ เพื่อเข้าถึงข้อมูลในเรื่องส่วนตัวต่างๆ ในช่วงนี้ว่าคุณเป็นยังไงบ้างค่ะ เขาจะฉลาดในการเข้ามา นะมากกว่าที่จะเข้ามาแบบตรงๆ Hermit คือตอนนี้เขาอาจจะทำได้แค่ส่องคุณหรือ หรือมองดูความเคลื่อนไหวของคุณน่ะ มีไพ่4ไม้ 4ไม้เนี่ย5เหรียญ เหมือนถ้าคุณน่ะมีชีวิตอะไรที่มันเปลี่ยนไป จากเดิม นั่นแหละค่ะ เขาอาจจะมีการกลับมา แล้วมันเป็นสิ่งที่ไปกระตุ้นเขา อาจจะเช่นไปกระตุ้นเรื่องศักดิ์ศรีของเขา อย่างเช่นคุณมีแฟนใหม่ อะไรอย่างนี้ อาจจะมีการกลับมาถามไถ่ แต่อาจจะมีการขิงบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางนะ ธาตุดินอันนี้ <laughs> ตามไพ่เป็นแบบนั้นนะคะ หรือถ้าหากคุณมีชีวิตอะไรที่มันเปลี่ยนไปจากสิ่งที่คุณเป็นอยู่ คือมันต้องเปลี่ยนไปเยอะมาก มันไม่มีการใช้ชีวิตประจำวันแบบเหมือนเดิม นั่นแหละค่ะ เหมือนเขาอยากจะกลับมาสนใจคุณมากขึ้น ด้วยไพ่5เหรียญ มาดูซิว่าทิศทางความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงคะ ทิศทางความสัมพันธ์เหรอ Empress ทิศทางความสัมพันธ์เหรอ 10เหรียญ ก็ต่างคนต่างไปมีชีวิตเป็นของตัวเองนะ 2ดาบ ต่างคนต่างเดินนะเนี่ย แต่ก็ยังอยู่ในวงโคจร ยังรับรู้ความเคลื่อนไหวของกันและกันอยู่เนี่ย อาจจะแข่งกันมีความสุขด้วยไหมเนี่ย มีความสุข happy enjoy นะ มันจะมีช่วงจังหวะหนึ่งที่อาจจะ up story กันบ่อยนะ หรือลงภาพอะไรที่มันเป็น mood บ่อยๆ อาจจะมีการส่อง อาจจะเข้ามาเช็คความสุขนะว่าไม่มีกันและกันแล้วอะ มันมีความสุขมากกว่ายังไง <laughs> อะไรทำนองเนี้ย มันเหมือนเป็นความรักแบบ <tsk> เป็นความสัมพันธ์แบบคู่แข่งอะ เป็นความสัมพันธ์แบบ ไม่รู้อะ กวางมองว่าเหมือนชิงดีชิงเด่นกันไหมอะ คือต่างคนต่างใช้ชีวิตในมูดที่มันมีความสุข แต่แอบมีการแข่งกันด้วยอะ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนอารมณ์แบบเป็นคู่กัดกันนะคะ มาดูซิแล้วธาตุดินคุณควรทำตัวยังไง ไพ่แนะนำมา คุณควรทำตัวยังไงคะ 6เหรียญ อยู่เฉยๆ 1ถ้วย พัฒนาตัวเองไปค่ะ เปิดใจให้กว้าง หาคนใหม่ค่ะ 9ถ้วยค่ะ ธาตุดิน แล้วคุณจะแฮปปี้ คุณจะรู้ว่ามันจะมีป้ายถัดไปที่ดีกว่าเสมอนะ ธาตุดินเนี่ย The Sun จบด้วย The Sun ควรทำไง เริ่มต้นใหม่ ทำชีวิตให้เป็นปกติ แล้วก็เปิดใจกว้างๆ ไม่ต้องเอาอดีตนะคะ มาคิดว่าถ้าเราเปิดใจไปมันจะเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยไหม กวางมองว่ามันก็คงไม่มีอะไรแย่ไปกว่าอดีต แล้วล่ะ ฉะนั้นการเริ่มต้นใหม่ถึงเราจะรู้มันมีโอกาสเสี่ยง แต่ถ้าเรายังไม่ได้ลองแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันดีกว่าอดีตยังไง ถูกต้องไหม ฉะนั้นไพ่จึงบอกว่าเปิดใจกว้างๆ มันมีคนที่ดีกว่าพร้อมอยู่ข้างหน้าให้เราเข้าไปเลือกเสมอ ฉะนั้นนะคะ คุณไม่ได้สิ้นไร้ไม้ตอก คุณก็เป็นลูกพญานาหมื่นเหมือนกันธาตุดินนะคะ จงใช้ชีวิตจงเลือกสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขนะคะ ลองเริ่มต้นชีวิตใหม่ดู อาจจะไม่จำเป็นจะต้องเริ่มต้นเรื่องความรักใหม่ก็ได้ อาจจะเป็นแบบการใช้ชีวิตอะไรใหม่ๆ การทำกิจกรรมใหม่ๆ อะไรที่เราไม่เคยทำก็ลองไปทำดูสิ มันอาจจะดีกว่าปัจจุบันที่เป็นอยู่ก็ได้นะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้แหละนะธาตุดิน มาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ ราศีที่เกี่ยวข้องนะ กวางเห็นเป็นชาวกัน เห็นเป็นชาวเมษนะคะ เห็นเป็นชาวมีน เห็นเป็นชาวตุล เห็นเป็นชาวกรกฎ เป็นชาวกุม เป็นชาวสิงห์นะ โอเค นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย